Resident Evil.
Welcome to Raccoon City เฮ้ย ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง ประโยคคลาสสิกที่ผมได้ยินทุกครั้งที่มีการสร้างภาพยนตร์ที่อ้างอิงจากเกมหรือไม่ก็อนิเมะของญี่ปุ่น Resident Evil เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน Resident Evil Welcome to Raccoon City ถูกปรามาสเอาไว้ว่าห่วยแตกอย่างแน่นอนตั้งแต่รายชื่อทีมงานนักแสดงนั้นหลุดออกมา แต่การตัดสินหนังทั้งเรื่องจากรายชื่อนักแสดงนั้นก็ดูเป็นอะไรที่มักง่ายไปหน่อย ผมจึงได้เฝ้ารอวันที่หนังเรื่องนี้เข้าฉายเพื่อที่ได้พิสูจน์ว่าบางครั้งนักแสดงนั้นไม่ต้องเป็นต้องเหมือนมากก็ได้ ขอแค่หนังมันดีและมันสนุกทุกอย่างมันก็จะ work เอง และผลลัพธ์ที่ผมได้จากการดูหนังเรื่องนี้ก็คือ สวัสดีครับผม BebornIX คลิปนี้ผมแค่จะมาบ่นหนังเรื่อง Resident Evil Welcome to Raccoon City
Umbrella is gonna destroy this place.
Just really want to get out of this town.
มันก็เป็นธรรมดาที่แฟนๆเกมเห็นรายชื่อนักแสดงแล้วจะร้องยี้กันหมด เพราะในบรรดานักแสดงที่ cast มาสำหรับผมนั้นมีโอเคแค่ตัวของคริสและตัวของแคลร์เรดฟิลด์เพียงเท่านั้น ที่เหลือคือเฉยๆ แต่นักแสดง2ตัวที่น่าจะมีปัญหาที่สุดในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครของจิลและลีออน จิลยังพอโอเค แต่ตัวของลีออนนี่แหละที่มันมีปัญหามากที่สุด แต่นั่นก็เป็นผมที่มองในมุมมองของแฟนเกม Resident Evil แต่หากเราถอดภาพจำของเกม Resident Evil ออก แล้วพยายามมองว่ามันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเกม Resident Evil เลยแม้แต่น้อยแม่งก็ยังเป็นหนังที่ไม่มีความสนุกหรือลุ้นหาอะไรเลยอยู่ดี วิธีการเล่าเรื่องการนำเสนอ และอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้ มันให้ความรู้สึกโบราณอย่างบอกไม่ถูกเหมือนผมดูหนังที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1980 ถึง 1990 ยังไงอย่างนั้น ซึ่งถ้าหนังเรื่องนี้เข้าฉายในช่วงสมัยนั้นก็อาจจะพอลดเสียงกลด่าลงได้อยู่บ้าง แต่ในยุคสมัยที่วงการหนังพัฒนามาไกลมากขนาดนี้ หนังเรื่องนี้เลยนับได้เป็นแค่หนังแผ่นที่ไม่น่าจะเอามาฉายลงเสียด้วยซ้ำแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าวิธีการเล่าเรื่องของหนังสมัยนั้นมันไม่ดี แต่เพราะวิธีการเล่าเรื่องและลูกเล่นในการเล่าเรื่องนั้นค่อนข้างหลากหลายมากในสมัยนี้ ก็เลยทำให้การเล่าเรื่องในสมัยนั้นมันอาจจะดูธรรมดาไปบ้าง และถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะไปฉายในสมัยนั้นจริงๆ มันก็คงไม่มีอะไรมากกว่าหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่ไม่ดีไม่แย่ และคงถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา การนำเสนอของตัวหนังนั้นทีมงานดูจะเน้นไปที่ความสยองขวัญและความลึกลับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นไอเดียที่ดี แต่ติดตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้นั้นออกจะสูตรสำเร็จไปเสียหน่อย และอีกส่วนที่เป็นปัญหาก็คือการเล่าเรื่องที่แบ่งออกเป็น2ฝั่ง คือฝั่งของแคร์และฝั่งของคริส เพราะนอกจากจะต้องแบ่งเวลาในการเล่าเรื่องเป็น2ฝั่งแล้ว ตัวหนังยังพยายามผูกปมต่างๆเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แคร์หนีออกจากเมืองตอนเด็กเพราะจะถูกจับไปทดลอง การทรยศของเวสเกอร์ การแพร่ระบาดของไวรัส การหายตัวไปของทีมบราโวและการเอาตัวรอดของทีมอัลฟา ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมานั้นไม่มีสักอันที่เป็น subplot ทั้งหมดเป็น main plot เพราะงั้นเพื่อให้ทุกอย่างในเรื่องมันเคลียร์เท่าที่มันจะเคลียร์ได้ มันก็เลยต้องเล่าเรื่องแบบรีบๆ จะมาขยี้ประเด็นหรือสร้างอารมณ์ร่วมกับคนดูมันก็ยาก แต่ถ้าหนังมันยาวสัก 3-4 ชั่วโมงมันก็พอเป็นไปได้เนี่ยนะ ตามความคิดของผมนั้น เนื้อเรื่องทางฝั่งแคลร์นั้นแทบไม่มีประเด็นอะไรเลย ตัดส่วนนี้ออกไปแล้วเอาไปเล่นตรงฝั่งการเอาตัวรอดของทีมอัลฟาของคริสในคฤหาสน์สเปนเซอร์ เก็บเนื้อเรื่องของแคลร์กับลีออนเอาไว้ไปทำแยกเป็นอีกภาค แล้วขยายเนื้อหาเพิ่มเติมอีกนิด ยังน่าจะทำให้หนังมันดูออกมาดีกว่านี้อีกนะ แต่ผมก็เข้าใจว่า Resident Evil เนื้อเรื่องต้นฉบับนั้นคนรู้แทบจะทั้งโลกแล้วทำให้มันยากต่อการที่จะเขียนบทให้มันดูสดใหม่และต่างออกไปจากเกม แต่การที่รวบเนื้อเรื่องของเกม 2 ภาคมายัดเอาไว้ในภาคเดียวนั้น ก็ทำให้รายละเอียดหลายๆ จุดที่ควรจะทำให้อินหายไปเยอะ และมันยังทำให้อรรถรสในฐานะหนังสยองขวัญหายไปอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นในฐานะหนังเรื่องหนึ่ง มันก็ยังพอทำให้ผมรู้สึก enjoy กับมันอยู่บ้างนะ เอาล่ะ คราวนี้เรามาพูดในฐานะแฟนเกม Resident Evil กัน อย่างแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ Casting ในตอนแรกที่ผมเห็นรายชื่อนักแสดงนั้นผมค่อนข้างจะโอเคกับมันนะ จะมีตกใจบ้างก็กับแฮนนาจอห์นคาเมนที่แสดงเป็นจิลวาเลนไทน์และบอกตามตรงว่าตรงส่วนนี้นั้นผมค่อนข้างที่จะขัดใจ พวกเราทุกคนรู้กันว่าจิลวาเลนไทน์นั้นไม่ใช่คนผิวสี แต่ก็อาจจะหยวนๆได้ว่าเธอนั้นเป็นคนละตินอเมริกา คือในภาค 3 รีเมคนั้นก็แอบจะเหมือนอยู่นะ แต่ผมก็ไม่อะไรมากเพราะคิดว่าเวลาจัดหน้าจัดตาใส่ชุดนักแสดงแล้ว อาจจะใกล้เคียงกับจิลที่ผมรู้จัก แต่ก็นั่นแหละครับ ไปกันคนละทางเลย ส่วนอีกคนที่หลายคนนั้นมีปัญหาด้วยก็คือลีออน และใช่ ผมก็มี แต่ในตอนแรกที่ประกาศชื่อออกมานั้น ผมรู้สึกเฉยๆมาก ถึงมีแอบคิดอยู่บ้างว่ามันจะไหวหรือวะ แต่นักแสดงท่านนี้นั้นหน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ถ้าจับแต่งสักหน่อยอาจจะใกล้เคียง ถึงจะไม่เหมือน 100% ก็เถอะ แต่ก็นั่นแหละครับ ทีมงานมันเหมือนจะอ่านใจเราออก จับฉีกกลายเป็นลีออนแบบที่เราเห็นในหนังไปซะอย่างนั้น แต่พูดก็พูดเถอะตัวของผมเองนั้นก็ไม่ได้ไม่พอใจอะไรมากขนาดนั้น แต่ที่ผมไม่พอใจจริงๆนั้นก็คือ character ของตัวละคร character ของตัวละครในเรื่องนี้นั้นออกจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ที่ไม่พอใจผมอย่างมากก็คือ character ของลีออนและเวสเกอร์ เรามาพูดถึงในส่วนของเวสเกอร์กันก่อน อัลเบิร์ตเวสเกอร์จากวายร้ายที่เจ้าเล่ห์และฉลาดเป็นกรดกลายเป็นตำรวจกิ๊กก๊อกที่ทรยศเพื่อนเพราะเห็นแก่เงิน ให้ตายเหอะ นี่คือตัวร้ายคู่บุญเกม Resident Evil มาอย่างยาวนาน ถึงจะตายห่าไปตอนภาค 5 แต่ภาพจำเวสเกอร์นั้นก็ไม่ใช่ไอตัวร้ายกิ๊กก๊อกอย่างนี้อย่างแน่นอน มึงเอาเวสเกอร์กูมาฆ่า หนักกว่าเวสเกอร์ก็หมอนี่เลยครับลีออนเอสเคนเนดีพระเอกขวัญใจแฟนเกมทั่วโลกที่ถูกทำให้เป็นตัวประกอบที่มีหน้าที่โผล่มาแค่เอาฮาตรงนี้ผมเข้าใจความเดือดดาลของแฟนเกมทั่วโลกเป็นอย่างดี พวกกูก็เดือดเหมือนกันไอ้เวรเอ้ย ด้วยสูตรสำเร็จของหนังสยองขวัญทางตะวันตก กลุ่มของตัวละครมักจะต้องมีตัวฮาห้อยเอาไว้ตัวหนึ่งอยู่เสมอ ในส่วนนี้นั้นผมพอจะเข้าใจได้ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมบทนี้ถึงต้องตกไปอยู่กับลีออน ทั้งๆที่มันสามารถที่จะสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่เพื่อมารับบทฮาได้เลย แล้วไม่ต้องไปอ้างถึงการเคารพต้นฉบับนะครับ มึงไม่เคารพตั้งแต่ casting กับ fitting แล้วอีก ในส่วนอื่นๆนั้นผมไม่พูดถึงอะไรมากนัก เพราะเอาจริงๆแล้วมันก็มีกลิ่นอายของ Resident Evil อยู่บ้างประปราย บรรยากาศและฉากหลังของเมือง Raccoon City ก็ทำออกมาได้อย่างดี ก็เลยไม่รู้จะติอะไรเท่าไหร่ สุดท้ายนี้ก็ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันสักเท่าไหร่ และก็อยากจะทำความเข้าใจมันเป็นอย่างมาก คือในช่วงสมัยนี้มีการสนับสนุนความหลากหลายทางชาติพันธุ์และทางเพศเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นสื่อหลายๆแขนงมักจะนำตัวละครผิวสี ตัวละครเอเชีย หรือตัวละครที่เป็น LGBT ใส่เข้าไปในสื่อของพวกเขา ซึ่ง Resident Evil Welcome to Raccoon City นั้นก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำตามกระแสพวกนี้ สังเกตได้ไม่ยากจากการที่เขาแคสนักแสดงที่จะมารับบทเป็นจิลและลีออน แต่บอกเอาไว้ก่อนนะว่าตัวผมนั้นไม่ได้เป็นพวกต่อต้านความหลากหลาย แต่ผมแค่สงสัยว่ามันดีแล้วจริงๆเหรอ ที่เราเข้าไปเปลี่ยนตัวละครพวกนี้เพื่อเพิ่มความหลากหลายเข้าไปตามสมัยนิยม แบบนี้มันถือว่าเป็นการไม่เคารพต้นฉบับหรือเปล่า และผมเองก็สงสัยจริงๆว่าการเพิ่มความหลากหลายเข้าไปในหนังนั้นทำไมพวกเขาไม่สร้างตัวละครใหม่เข้าไปเลย คือจะให้บทเด่นขนาดไหนก็แล้วแต่จะเขียนเข้าไปได้เลย คุณดูอย่าง Resident Evil ภาคแรกของมิลาโจโววิชในภาคนั้นไม่มีตัวละครจาก Game โผล่มาแม้แต่ตัวเดียว แต่ทำไมในตัวหนังภาคนี้ถึงถูกยกว่าเป็น Resident Evil ภาคคนแสดงที่ดีที่สุด ผมคิดว่าการสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่นั้น มันง่ายกว่าการที่จะมาเปลี่ยนบุคลิกและชาติพันธุ์ของตัวละครดั้งเดิม แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชอบทำกันอย่างนั้น แต่ถึงผมจะบ่นมากมายขนาดไหนก็ตาม ผมก็ยังรู้สึกแฮปปี้อยู่ดีที่มีการหยิบ Resident Evil ออกมาทำเป็นหนัง ซึ่งถึงแม้ Resident Evil ภาคนี้จะไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นัก แต่เรายังเหลือเวอร์ชัน Netflix อยู่นะ <laughs> และทั้งหมดนั่นก็คือความคิดเห็นของผมที่มีต่อ Resident Evil Welcome to Raccoon City คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมกันบ้าง และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ